สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดี FC เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ โกเบ SK 120 Mark III นะครับ ตัวนี้เป็นตัว serial สูงครับ serial 8,000 กว่านะครับ ไฟฟ้าครบนะครับคันนี้ไฟฟ้าครบๆเลย ไฟฟ้าครบทุกจุดนะครับ โหมด FCDSH ใช้ได้หมดเลยนะครับ มอเตอร์คันเร่งนะครับปกตินะครับต่อกระต่ายครบๆนะครับ ไฟส่องสว่างแตรนะครับ ติดหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ safety control ใช้ได้นะครับคันนี้เดี๋ยวลองระบบให้ดู นะครับ รถมาถึงสดๆร้อนๆนะครับ แล้วก็พี่ชายนะครับพี่ชายคนเดิม จากกันทรลักษณ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาจัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคไปชมกันนะครับ สภาพ ประมาณนี้นะครับ ทำการติดฟิล์มเช็คระบบแอร์เรียบร้อยครับคันนี้ ตัวเดินเฮรัสครับไบแท็กขนาด 50 เซนครับคันนี้ โซ่เดิมจากนอกครับ ช่วงล่างประมาณนี้ครับ ไบแท็ก 50 เซนครับ อันนี้สีเดิมจากนอกนะครับคันนี้ ทำสีฟ้ามาจากนอกนะครับ body นะครับประมาณนี้ เดินเฮรัสสองข้างนะครับต่อกระต่ายครบๆครับคันนี้ ไฟท้ายเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับไฟท้ายติดไฟสวิงวิบวับวิบวับนะตามสไตล์เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับคันนี้ body ฝั่งคนขับประมาณนี้ครับเดิมๆนะครับเนียนๆ นะครับที่สับ control มีนะครับ ระบบสายไฟสายไฮดรอลิกนะครับครบ แบตเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับแบตดีนะคันนี้ ไปชมภายในเก๋งครับ นะครับ ภายในนะครับสีแดงนะครับ VIP สีแดงนะครับเรียบหรูดูแพง จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนครับคันนี้ สวยๆงามๆเดี๋ยวรีวิวให้ชมภายในนะครับระบบไฟนะครับ body ฝั่งนี้ครับ สีเดิมๆจากนอกครับ เจ้าของเดิมซื้อเก่าญี่ปุ่นมือเดียวนะครับจากร้านสหสินีควิปเมนต์นะครับจะใช้มือเดียวนะครับ ระบบดีมากครับคันนี้ ไปดูปั๊มไฮดรอลิกครับ เดิมๆครับไม่เคยแกะครับดูน็อตได้เลย นะ น็อตไม่เคยแกะครับ ดูได้เลยครับน็อต นะครับ solenoid ครบๆครับ AD5 AD6 นะครับ solenoid ครบนะครับ หัวครบนะครับ ปั๊มเดิมครับไม่เคยแกะระบบเร็วแรงนะครับ ประมาณนี้ครับห้องปั๊ม คาวาซากินะครับ K3B63 นะครับปั๊มเดิมติดรถมานะครับ ไปดูแพ control มอเตอร์สวิงเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆครับ รถไม่ได้ล้างนะครับคันนี้ ให้ดูสภาพเดิมๆนะครับ พี่ชายจากเมืองศรีสะเกษนะครับจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับมาจัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟฟ้าครบครับ speed sensor อยู่ครบครับ เก็บความร้อนนะครับปกตินะครับ สายไฟนะครับ เรียบร้อยนะครับเข้าได้ชงในชาร์จปกตินะครับ หม้อน้ำกับแผง oil นะครับเป็นมีเนียมนะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่เคยทำไม่เคยแกะนะครับตัวนี้ เครื่องแน่นๆนะครับไม่มีไอ เดิมๆครับ หัวเก่งครับ boom arm นะครับ บุ้งกีครับ ซีลกระบอกนะครับตอนรั่วตอนมามีรั่ว2กระบอกให้กระบอกยกทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ซีลกระบอกบุ้งกีก็รั่วนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ มาร์คทีสภาพแบบนี้หายากแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวภายในให้ชมนะครับ ระบบเป็นยังไงนะครับไฟฟ้า ครบ อาจจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนครับคันนี้ มาชมระบบเขา จอเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะปิดออโต้ไว้นะครับ อันนี้โหมดครับ โหมด High นะครับโหมด H โหมด S นะครับ FC นะครับ S นะครับ H นะครับ อันนี้ไฟส่องสว่างนะครับ ไฟสวิงนะครับติดปกตินะครับ มาดู ระบบเขา safety control ขึ้นนะครับ ระบบจะตัดการทำงานนะครับ ระบบจะตัดการทำงานนะครับ เอาลงครับ นะครับ safety control ครบครับเอามาดูปัดน้ำฝนครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ประมาณนี้ครับ ดูเต่ากระต่ายครับ เต่า กระต่าย เต่า ตาย เต่านะครับ ปกตินะวันนี้ ระบบไฟครบๆครับ สภาพนี้650,000ครับ 650,000พร้อมใช้งานครับ ภายในประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Kobelco SK 110 Mark III นะครับคันนี้ จบเรียบร้อยนะครับ พี่ชายจากกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับจองเรียบร้อยนะครับ จะทำการจัดส่งให้วันนี้เลยนะครับคันนี้ มาถึงปั๊บไปเลยนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ